ค่ะวันนี้นะคะจะมา สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมา แพ็คพัสดุกันนะคะ จะเป็นพัสดุสกุชี่นะคะ ที่เราจะไปส่งวันพรุ่งนี้นั่นเอง ก็เดี๋ยวไปดูยอดโอนวันนี้กับของเมื่อวานนะคะ ก็ อย่างแรกก็จะมีเป็น เดี๋ยวเราจะพยายามแพ็คแบบว่าให้เห็นสินค้าเนาะ ก็อันนี้เป็นของคนนี้ค่ะยังไม่ได้เขียนชื่อที่อยู่นะคะ เพราะว่าลืม คือตอนแรกก็คิดว่าเราเขียนแล้วแต่ว่าลืมนะคะ ก็คนนี้สั่งเยอะนะคะ ก็จะมีเป็นเงินทอนนะคะ แล้วก็มีเป็นของแถมนะคะ ก็มีเป็นสกุชี่นะคะ มีเป็นจัมโบ้บันนะคะสามชิ้นนะคะ ก็อันนี้สามชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ หมดแล้วนะ ก็มีเป็น โมจิย่างยืดนะคะสองชิ้นนะคะ มีเป็นสีขาวกับรสสตรอเบอรี่นะคะ ก็ ของที่สั่งมีเท่านี้นะคะ ก็ของแถมกับเงิน อุ้ย แล้วก็ของแถมกับเงินทอนนะคะ นะคะจะใส่ไว้ โอเคค่ะ ส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ อย่างต่อไปก็จะเป็น นี่ของเมื่อวานนะคะ ที่แพ็คไว้ ก็เดี๋ยวไปดูทีละคนกันเลยนะคะ ก็นี่นะคะเป็นของคนนี้นะคะ ส่งแบบลงทะเบียนค่ะ แล้วก็มีเป็น อันนี้เขาบอกว่า เป็นกล่องนี้นะคะ เขาบอกว่าให้ส่งอาทิตย์หน้านะ เพราะว่าไม่มีคนอยู่นะคะ ก็จะส่งอาทิตย์หน้าให้นะคะ ชึบ ต่อไปก็จะเป็นแบบซองแล้วนะคะ ส่งแบบลงทะเบียนค่ะ โอ้ย ส่งแบบ อี เอ็ม เอส ค่ะ ลืมไป อุ้ย ที่เหลือก็ลงทะเบียนนะคะ ก็อุ้ยซองนี้หนักมาก ค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะสำหรับพัสดุ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะสกุชี่ไม่แท้เหลือน้อยมาก เดี๋ยวไปรับเพิ่มมานะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ